Click for Trick by P' Bob
มาถึง Click for Trick กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่บ๊อบจะมาสอนเทคนิคการคิดเลขเร็วนะครับ จะเป็นเวอร์ชันสอง ของการหารทศนิยมนะครับ คราวที่แล้วสอนไปแล้วทำยังไงนะครับ ทวนกันเล็กน้อยทำตัวหารให้ทศนิยมนั้นไม่มีหรือว่าทำให้เป็นจำนวนเต็มซะ แล้วจากนั้นตัวหารก็จะกระจายกันง่าย แล้วเราก็จะไม่พลาดนะครับ เทคนิคที่สองคืออะไรยังไงตามมาดูครับ มาดูตัวอย่างครับขอยกตัวอย่างเหมือนคราวที่แล้วเพื่อจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างเทคนิคนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหาร ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถ้าใครดูคลิปที่แล้วจะรู้ว่านี่ตอบ แปดร้อย ถูกไหมครับ สี่จุดหกสอง หาร สองจุดสอง อันนี้จะรู้เลยคำตอบออกมาเป็น สองจุดหนึ่ง ทันที ถูกนะครับ มาถึงต่อไปครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดแปดแปด หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง ถ้าใครดูคลิปที่แล้วจะรู้ว่านี่คือ แปดร้อยสี่สิบ ไม่ต้องมองดูก็รู้เพราะสอนไปแล้วมาดูเทคนิคครับ เทคนิคเวอร์ชันสอง หรือว่าเทคนิคที่สองครับสำหรับการหารทศนิยม ทำตัวตั้งให้เป็นจำนวนเต็มครับ แล้วเก็บค่าทศนิยมเอาไว้ ทำตัวตั้งให้เป็นจำนวนเต็ม เก็บค่าทศนิยมเอาไว้นะครับ จากนั้นครับทำตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มเช่นเดียวกันครับ
Okay.
แล้วเก็บค่าทศนิยมเอาไว้เช่นเดียวกันทำให้ทั้งตัวตั้งและตัวหารเป็นจำนวนเต็ม เมื่อเป็นจำนวนเต็มเราจะหารอะไรก็หารได้ จะหารยังไงก็หารง่ายนะครับ จากนั้นครับหารโดยการใช้เทคนิคหารสั้นเหมือนที่สอนไปแล้วครับ เทคนิคการหารหารให้เร็ว หารสั้นโดยการแยกตัวประกอบของตัวหารนะครับ และตัดทอนเศษส่วนอย่างต่ำไป จะทำให้เราหารได้เร็วขึ้น แล้วจากนั้นครับเลื่อนจุดทศนิยมปิดท้าย จุดทศนิยมที่จะเลื่อนปิดท้ายคืออะไรครับ ทศนิยมของตัวตั้งลบด้วยทศนิยมของตัวหาร ทศนิยมของตัวตั้งคือข้อหนึ่งนะครับ เก็บค่าไว้เนี่ยได้ค่าเท่าไหร่นำไปลบกับข้อสองครับ แล้วเราใช้สูตรขวาร้ายซ้ายดี ท่องกันได้นะครับ ตากระตุกขวา ขวาร้าย ตากระตุกด้านซ้าย โอ้เดี๋ยวจะเจอเรื่องดี อะไรอย่างนี้ เราก็ใช้เทคนิคขวาร้ายซ้ายดี เลื่อนจุดทศนิยมของตัวตั้งและตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มนะครับ ตอนนี้ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้ว ไม่ยุ่งครับ ตัวหารมีสองตำแหน่งนะครับ ดังนั้นครับ ทศนิยมตัวตั้งเป็นศูนย์ตำแหน่งครับ ส่วนทศนิยมของตัวหารเป็นสองตำแหน่ง มันจะออกมาเป็นนี้เลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หารด้วยสิบห้าอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วจากนั้นพอได้เป็นจำนวนเต็มปุ๊บนำมาหารครับ โดยการแยกตัวประกอบตัวหารนะครับ เพื่อให้หารง่ายขึ้น คำตอบตัวนี้ออกมาเป็น สาม หาร สิบสอง ได้สี่ครับ สาม หาร ศูนย์ ก็ได้ศูนย์ครับ จากนั้นเอาห้าหารต่อครับ ห้า หารได้แปดครับ ห้า แปด สี่สิบ คำตอบมาเป็นแปด เสร็จหรือยังครับ ยังครับ จากนั้นเทคนิคข้อที่สามบอกว่าให้นำเอาทศนิยมของตัวตั้งลบด้วยตัวหารนะครับ ทศนิยมครับ เอาตัวตั้งคือศูนย์ลบสองครับ ดังนั้นเราจะเลื่อนทศนิยมออกไปลบสองตำแหน่ง แล้วลบสองตำแหน่งคืออะไร เลื่อนไปด้านไหน มาดูนะครับ ขวาร้ายซ้ายดีเทคนิคนี้ใช้ได้กับสูตรนี้เลยขวาร้ายซ้ายดีติดลบดีหรือไม่ดี ติดลบดีหรือไม่ดีไม่ดีนะครับมันเป็นตัวร้ายอ่าเป็นตัวร้ายก็เลื่อนไปทางขวาไงครับขวาร้ายนี่เลือกเลื่อนขวาครับขวาร้ายมาดูนะครับเลื่อนขวาทำไงครับเลื่อนไปกี่ตำแหน่งครับสองตำแหน่งขวาร้ายซ้ายดีคำตอบก็เลยออกมาเป็นแปดนะครับแล้วเลื่อนขวาไปสองตำแหน่งครับหนึ่ง สองนะครับเลื่อนมาสองตำแหน่งไอ้ตำแหน่งที่ไม่มีอะไรโล่งๆก็เติมศูนย์เข้าไปครับจุดทศนิยมออกมาเป็นแปดร้อยนั่นเองครับเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวนะครับทำให้ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มตัวหารก็เป็นจำนวนเต็มจากนั้นหารปกติครับได้ตัวเลขคำตอบออกมาเป็นตัวหนึ่งปุ๊บจากนั้นก็เอาทศนิยมของตัวตั้งลบด้วยทศนิยมของตัวหารออกมาเท่าไหร่กี่ตำแหน่งไม่ว่าจะติดลบหรือว่าจะเป็นบวกก็ตามใช้สูตรขวาร้ายซ้ายดีถ้าตัวเลขลบมันจะเป็นร้ายถ้าตัวเลขบวกมันจะเป็นดีถ้าตัวเลขลบเป็นร้ายก็เลื่อนไปทางขวาขวาร้ายนะครับก็เลื่อนทศนิยมไปทางขวาแต่ถ้ามันเป็นตัวเลขบวกหรือว่าเป็นตัวเลขดีก็ซ้ายดีก็เลื่อนทศนิยมย้อนกลับมาทางซ้ายเท่านั้นเองจบแล้วนะครับมาดูต่อมาครับข้อนี้นะครับเราเลื่อนทศนิยมเลยครับนี่ครับปึ้งทศนิยมของตัวตั้งคืออะไรครับสองตำแหน่งทศนิยมของตัวหารคือหนึ่งตำแหน่งจากนั้นเราทำให้ทุกอย่างเป็นจำนวนเต็มครับด้านบนเป็นสี่ร้อยหกสิบสองด้านล่างเป็นยี่สิบสองเช่นเดียวกันครับการหารแบบนี้ใช้กระจายนะครับกระจายให้ตัวล่างกลายเป็นจำนวนเล็กๆเล็กๆลงไปนะครับก็ยี่สิบสองคือสองคูณสิบเอ็ดนั่นเองจากนั้นเอาสองหารครับสองหารได้เลยครับสองหารตัวแรกได้สองตัวที่สองหารได้สามแล้วก็ตัวสุดท้ายหารได้หนึ่งนะครับก็เลยออกมาเป็นสองร้อยสามสิบเอ็ดจากนั้นครับเอาสิบเอ็ดหารต่อเลยครับสิบเอ็ดหารนะครับสิบเอ็ดหารสองร้อยสามสิบเอ็ดได้คำตอบคือยี่สิบเอ็ดถ้าได้คำตอบนี้มาเรียบร้อยมาดูทศนิยมกันครับสองกับหนึ่งนะครับเอามาลบครับเอาตัวตั้งลบด้วยตัวหารครับเอาสองลบหนึ่งครับ สรุปออกมาเป็นสองลบหนึ่งได้หนึ่งเลื่อนหนึ่งตำแหน่งครับขวาร้ายซ้ายดีอันนี้ดีหรือร้ายครับดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต้องออกมาเป็นซ้ายดีครับต้องออกมาเป็นซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีเลือกซ้ายดีนั่นเองครับเพราะฉะนั้นซ้ายดีก็เลื่อนมาทางซ้ายครับทศนิยมคำตอบเลยออกมาเป็นเท่าไหร่ครับนี่ครับคำตอบมาเป็น สี่จุดหกสอง หารด้วย สองจุดสอง นะครับได้ออกมาเป็น ยี่สิบเอ็ด นี่คือคำตอบถูกไหมครับจากนั้นเราเลื่อนตำแหน่งครับขวาร้ายซ้ายดีได้หนึ่งแสดงว่าซ้ายนั้นดีนะครับก็เลื่อนซ้ายเลื่อนซ้ายคือเลื่อนกลับไปทางซ้ายนะครับหนึ่งตำแหน่งก็เลื่อนหนึ่งตำแหน่งมาจุดทศนิยมตอนแรกมันอยู่หลังหนึ่งถูกไหมครับเพราะมันเป็นจำนวนเต็มก็เลื่อนมาหนึ่งตำแหน่งไปทางซ้ายครับเลยออกมาเป็น สองจุดหนึ่ง จบเรียบร้อยไม่พลาดแน่นอนครับและคราวนี้นะครับตัวเลขใดๆก็ตามในโลกนี้สามารถหารไม่ว่าจะเป็นทศนิยมไม่ว่าจะเป็นเศษส่วนยังไงหารด้วยเทคนิคเหล่านี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับมาดูตัวอย่างต่อมาครับ หนึ่ หนึ่งศูนย์จุดแปดแปด หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง ตัวหน้าทศนิยม สอง ตำแหน่งใส่เลขสองไว้ก่อนนะครับตัวหลังทศนิยม สาม ตำแหน่งใส่ไว้ก่อนจากนั้นทุกตัวจะให้เป็นตัวเต็มๆทั้งหมดนะครับก็คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดแปด หารด้วย หนึ่งร้อยสามสิบสอง รู้อยู่แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสอง คืออะไรครับ สิบเอ็ดคูณสิบสอง นะครับกระจายออกมาเป็น สิบเอ็ดคูณสิบสอง อะไรหารได้ครับสังเกตตัวบนดีๆมี สิบเอ็ด มี แปดสิบแปด แสดงว่าเลข สิบเอ็ด น่าจะหารได้นะครับเอา สิบเอ็ด หารไปก่อนครับ สิบเอ็ด หารตัวนี้นะครับ แปดสิบแปด สิบเอ็ด หารตัวแรกครับ สิบเอ็ด หาร หนึ่งร้อยสิบ ได้ สิบ จากนั้น สิบเอ็ด หาร แปดสิบแปด ได้ได้ แปด ก็เติม ศูนย์ แล้วใส่ แปด นั่นเองครับดังนั้นตัวนี้ออกมาเป็น หนึ่งพันแปด หนึ่งพันแปด หาร สิบสอง สิบสอง คือ สามคูณสี่ จากนั้นเอา สาม หารหรือ สี่ หารก็ได้นะครับแต่ถ้า สี่ หารจะง่ายกว่าเอา สี่ หารก่อนครับ สี่ หาร หนึ่งร้อย ได้ ยี่สิบห้า ครับใส่ไปก่อนเลยครับ ยี่สิบห้า สี่ หาร หนึ่งร้อย ได้ ยี่สิบห้า สี่ หาร แปด ได้ สอง ครับออกมาเป็น สองห้าสอง เอา สาม หารต่อครับ สองห้าสอง หาร สาม ครับ สาม แปด ยี่สิบสี่ ได้ แปด นะครับแล้วเหลือตัวทดเป็น หนึ่ง ถูกไหมครับ สาม หาร สิบสอง ได้ สี่ ครับออกมาเป็น แปดสิบสี่ คือคำตอบจากนั้นครับมาดูครับว่าทศนิยมเราต้องเลื่อนซ้ายเลื่อนขวามันจะเป็นร้ายหรือจะเป็นดีนะครับเอาทศนิยมมาดูครับทศนิยมเลื่อน สอง ลบด้วย สาม ครับนี่สองลบสามออกมาเป็นลบหนึ่งตำแหน่ง ลบหนึ่งร้ายหรือดีร้ายถูกไหมครับขวาร้ายเลื่อนทางขวานั่นเองครับเลื่อนขวาครับเพราะว่าเป็นติดลบนะครับเลื่อนขวาทำไงครับคำตอบออกมาเป็น แปดสิบสี่ เลื่อนขวาหนึ่งตำแหน่งขวาคือด้านไหนครับขวาคือด้านนี้ถูกไหมครับขวาเลื่อนไปหนึ่งตำแหน่งจะเกิดอะไรขึ้นครับก็ไม่มีอะไรก็ใส่ศูนย์เข้าไปสิครับคำตอบเลยออกมาเป็น แปดร้อยสี่สิบ จบเรียบร้อยและนี่ครับก็คือเทคนิคที่พี่บ๊อบนำมาฝากกันนะครับให้เราได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกันแล้วเทคนิคแบบนี้ลองนำไปใช้ดูจะเกิดประโยชน์ขึ้นมากมายนะครับอ้าววันนี้พอแค่นี้ Click for Trick จะเจอกันสัปดาห์หน้าครับกับเทคนิคใหม่ๆในการคิดเลขมันจะเป็นระดับสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วจะรู้ว่าคณิตศาสตร์นั้นง่ายนิดเดียวแม่เรียนแบบแอนดรูว์บิ๊กเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
น้องๆ สามารถติดตามเนื้อหาและที่มาของเทคนิคเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คลิกฟอร์ clever ดอท คอม นะครับ